สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Highlander นะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า Super Platinum ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว Highlander ตัวยกสูงของโรงงานนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน แต่รถเคยทำสีมานะครับ แจ้งให้ลูกค้าได้ทราบกันกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ติดเครดิตติด บี แอล สามารถออกได้ คันนี้ราคาเท่าไหร่ ผมบอกเกินๆไว้เลย สองแสน กว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปเต็มๆนะครับ ดูรถจบแล้วค่อยโทรหานะครับ ให้โทรหาเบอร์ไหนนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ อยากดูรถเพิ่มเติม อยากวิดีโอคอลดูรถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ได้เลยคือ ไอ ดี ไลน์ นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ แอดมาเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ คือ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ อันเดียวกับเบอร์โทร แต่เพิ่มหมายเลขเบอร์โทรไม่ได้นะครับ ต้องแตะคำว่า ไอ ดี แล้วจะขึ้นชื่อนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ สามารถวิดีโอคอลแล้วดูรถแล้วลูกค้าค่อยโทรหาได้เลยเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้จะดูให้แบบละเอียดเลยนะครับสำหรับคันนี้อาจจะไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับช่วงลิฟต์นะครับยังไม่ว่างนะครับหลานชายนะครับพี่ถังกำลังล้างรถอยู่นะครับ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ก็เลยไม่สามารถเอาลิฟต์เอายกขึ้นได้ดูช่วงล่างได้ แต่รับประกันว่าคันนี้เป็นยังไงมายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบ เต็มๆกันเลยนะครับ ให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้นะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตติด บี แอล นะครับ ติดบูโรนะครับ ติดนะครับ ติดอะไรก็ได้ ถ้าติดคืนรถต้องไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ ถ้าติดคืนรถยนต์ต้องไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี แล้วไม่มีหมายศาลฟ้องนะครับ แล้วก็ไม่มีหมายศาลนะนะครับ ถ้าติดคืนมอไซค์นะครับ ติดคืนมอไซค์ติดแบ็คลิสต์บัตรเครดิต ติดบ้านออมสินอะไรต่างๆ ได้หมดครับ ยกเว้นนะครับ ติดคืนรถยนต์แล้วมีหมายศาลฟ้อง กับติดคืนบ้านคืนอะไรก็ช่างที่มีหมายศาลอยู่ในติดตัว อันนี้ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ยากนะครับ ยากไฟแนนซ์ไม่รับพิจารณานะครับ แต่ถ้าติดแล้วยังไม่มีอะไรนะครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้เงื่อนไขตามไฟแนนซ์นะครับ ถ้าอยากให้ผ่านง่ายนะครับ ผมย้ำเลยประกาศให้ลูกค้าได้ทราบกันเลยว่า ลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ ติดบูโร ถ้าอยากให้ผ่านง่าย ลูกค้าทำอาชีพเกษตรกรหรือว่าค้าขาย ถ้าลูกค้ามีโฉนดที่ดิน ถ่ายเอกสารไว้ อันนี้แนบไปด้วยผ่านง่ายนะครับ เวลาซื้อรถ อย่างเช่นบอกว่าทำนาทำนาแต่สมุดเกษตรกรไม่มีนะครับ มีโฉนดที่ดินไว้อยู่แปลงหนึ่งแต่เป็นถ่ายเอกสารเล่มจริงอยู่ที่ธกสอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับได้หมดนะครับ ไม่ว่าแต่ถ้าบอกแล้วว่าบางทีนะครับ ลูกค้านะครับทำงานรับเหมาก่อสร้าง ผมถามว่าพี่มีสมุดเขียวเกษตรกรไหมไม่มี ถามหาโฉนดที่ดินพี่มีไหมไม่มี อันนี้ผมช่วยไม่ได้ไปไม่ได้จริงๆครับเพราะไฟแนนซ์ก็ไม่รับพิจารณาให้เหมือนกัน เพราะเราไม่มีอาชีพที่จะสามารถยืนยันได้ เขาก็ไม่ให้นะครับสำหรับการสินเชื่อสำหรับลูกค้าติดเครดิตติด บี แอล แต่ถ้าลูกค้าไม่ติดนะครับ ก็สมุดเกษตรกรหนังสือรับรองเงินเดือนอะไรต่างๆ ได้หมดนะครับ อันนี้ง่ายมากสำหรับลูกค้าที่ไม่ติดนะครับ แต่ลูกค้าติดค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ถ้าเข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าก็ได้รถไปขับเหมือนกันนะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าลูกค้าตอนนี้จัดไฟแนนซ์ติดเครดิตเนี่ยหลายๆคันนะครับ ติดเครดิตเนี่ยอย่างคันนั้นคันนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็ยื่นสินเชื่อนะครับ เหมือนกันนะครับ ติดเครดิตนะครับ ผมก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับ มาดูรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ ก็ไฟตาด้านหน้าก็ถือว่าสวยงามนะครับ กระจังด้านหน้าไม่มีร่องรอยขูดขีดนะ สภาพตามที่รีวิวให้เห็นเลยนะครับ ว่าตัวนี้มีระบบอะไรต่างๆ มากมาย เป็นตัวมีกล้องถอยพร้อมนะครับ ไฟตาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ก็สามารถเป็น daylight นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสว่างนิดนึงนะครับ ก็โอเคนะ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มีรูปโครเมียมติดให้ด้วยทุกอย่างนะครับกันชนหน้าทุกอย่างสภาพโอเค ฝากระโปรงนะครับ ก็สภาพของอ่าสวยงามนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อย่างนี้ให้เห็นนะครับเนี่ยก็เล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะครับ ก็สภาพสวยนะครับคันนี้ไฟตาครับฝั่งทางด้านซ้ายก็เหมือนกันสีนะครับ เคยทำมาไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับต่างๆเลยนะครับล้อแม็กด้านหน้านะครับ ปัดเงาให้ใหม่นะครับล้อแม็กปัดเงาไม่มีร่องรอยขี้เกียร์นะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ ยางนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางใหม่เลยนะครับ คู่หน้านี้ยางใหม่เลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีการพ่นกันสนิมมานะครับ เป็นช่วงล่างเดิมๆ ซุ้มด้านในก็เป็นสภาพของเดิมโรงงานแท้เม็ดอาร์คไม่มีชนแน่นอนนะครับร่องรอยต่างๆคราบน้ำมันเครื่องก็ยังไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ ก็สภาพโอเคนะครับ อันนี้นะนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยงามนะครับคันนี้สภาพดีนะครับ ตัวนี้นะครับมาดูนะครับกระจกนะครับก็เป็น สองสองแปดแปด นะครับ แอล สองสองแปดแปด นะครับ รหัสนะครับตัวตัวนี้ก็จะเหมือนกันกับตัวนี้ไหมนะครับ ก็ สองสองแปดแปด เหมือนกันนะครับ เป็นกระจกเดิมทุกบานนะครับ กระจกเดิมทุกบาน รหัสนะครับ โค้ดต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ รหัสโค้ดนะครับ อันนี้นะนี่ครับ รหัสโค้ดอ่าคือทุกอย่างนะครับ สภาพตัวนี้ถือว่า สิบเอ็ด ที นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ตามที่ผลิตเลยนะครับ นี่ นะครับหลังคาไม่เป็นสนิมแน่นอนไม่มีผุแน่นอนนะครับ หลังคาสภาพเดิม กระจกมองหลังนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ด้านข้างก็บันไดข้างมีให้มาเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็สเต็ป บันไดข้างนะครับ side step นะครับ ถ้าเป็นภาษารถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเขาเรียกบันไดข้างนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษารถยนต์ในโรงงานประกอบรถยนต์ตามที่ผมเคยไปอยู่ที่โรงงานประกอบรถยนต์มา ก็อันนี้เขาเรียกว่า side step นะครับ อ่าถ้าภาษารถนะครับ side step นะครับเอ่อก็คือบันไดข้างนะครับ อันนี้ถ้าใครอยู่ที่โรงงานประกอบรถยนต์จะรู้ดีนะครับ อันนี้เขาเรียก side step นะครับ อันนี้ก็เป็นเกรียนทุกอย่างนะครับ เราก็มีความรู้นะครับ เรื่องรถยนต์ภาษาสากลนะครับ ผมก็บอกให้ลูกค้าได้ทราบตามที่ผมเคยเรียนอ่าเคยรู้มานะครับ ประตูด้านข้างนะครับของเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำมานะ ตัวนี้ก็สภาพของเดิมด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยอ่าถือว่าสภาพโอเคนะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ เม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับ ของเดิมแท้โรงงานนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ เม็ดอาร์ค ต่างๆนะครับ คอนโซลไม่มีร่องไม่มีแตกนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องถอยนะ เป็นจอกล้องถอยด้วยเรียบร้อย ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าเล่มภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ เบาะนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ เบาะสภาพถือว่าโอเค หลังคาก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเฟยทุกอย่างออกครบหมดนะ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะนิพนธ์ออโต้คาร์ก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับนี่คอนะ ก็เจ็บคอบ้างเล็กน้อยนะครับ ด้านท้ายนะครับอ่าก็ถือว่าสวยงามนะ ตัวนี้ด้านท้ายด้านบนนะครับ ก็เหมือนกันเลยสภาพนะนะครับ แล้วก็ดูนะครับดูว่าฝั่งทางด้านนี้ สีไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับ ก็ถือว่าสภาพเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวย ผมบอกได้ไงว่าคัสซีนี่สวยมาก ไม่มีการพ่นแว็กไม่มีการอะไรต่างๆ อันนี้เอาสภาพเดิมๆมาให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับล้อแม็กนะครับเห็นไหมผมจะไม่มีคราบแว็กที่แบบว่าลงเงาอะไรต่างๆ ไม่มีนะครับ ก็สภาพเนี่ยให้เห็นเลยว่านี่คือสภาพเป็นไง เราเอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูแบบนี้เลย ผมก็เอาแบบสดๆเลย ไม่มีการพ่นแว็กอะไรให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับ สีด้านข้างนะครับ สวยงามนะครับ ชุดแต่งโครเมียมมีให้พร้อมนะครับ Isuzu โลโก้กันชนท้ายมีเรียบร้อยนะครับ เป็นกล้องถอยเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องถอยเดิมโรงงานมาเลยนะครับ เป็นตัว เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้มี เอ บี เอส ด้วยเครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับ อันนี้เป็น Highlander นะครับ Highlander นะครับ ตัวนี้ ผมให้ดูนะครับ Isuzu นะครับ แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นของ Isuzu โดยตรงนะครับ แม็กไลเนอร์ก็ Isuzu เต็มๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับของเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมเม็ดอาร์คนะครับต่างๆ สวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนท้ายมาแน่นอนนะครับ ฝาท้ายก็เป็นของเดิมนะครับ รอยตะขบเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ก็ของเดิมนะครับ เห็นไหมเด่นชัดมากนะครับ แล้วก็ทุกอย่างสภาพเดิมแท้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับแม็กไลเนอร์สวยนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ <laughs> ก็รายงานตามความจริงนะครับ ก็บอกให้ลูกค้าได้ทราบกันว่าความจริงนะครับด้านท้ายนะครับ เลขหมายเลขทะเบียนนะครับเจ็ดหนึ่งเก้าสี่นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ดูรถจบเดี๋ยวผมบอกราคาฝั่งทางด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ มีแต่คราบมูลนกนะ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันตกลงมานะ มันมานั่งลงตรงนี้แล้วมันก็อึใส่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะไล่ยังไงได้นกเนี่ย ก็สภาพนี้ครับก็ด้านข้างนะครับ สภาพสวยๆเงานะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ กระจกทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่ล้อแม็กนะครับ ยางดีสี่เส้นบอกได้เลย ยางหน้าเป็นยางใหม่เลยนะครับ ยางด้านท้ายเป็นยางเปอร์เซ็นต์แต่สภาพดีมากนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ บันไดข้างก็ side step นะครับ ก็สภาพสวยนะครับ ด้านข้างนะครับ มือจับก็เป็นโครเนียมไม้ให้เรียบร้อยนะครับ เสียงเวลาเปิดประตูมีแจ้งเตือนนะครับ ดังติ๊ดๆเหมือนกันนะครับนะครับ ดูนะครับ ติดสตาร์ทขึ้นแล้วไม่มีควันขาวแล้วนะนะครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับผมเร่งเครื่องแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ก็ เสียงเครื่องดังนิ่มไหมครับลูกค้า เนี่ยนะครับ เครื่องดังนิ่มมากนะครับ ดังนิ่มมากนะครับ เครื่องเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับแอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแอร์เย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ ว่ามันมีควันอะไรออกมาไหมนะครับ ผมให้ดูนะครับ มาปลายควันเนี่ยมีไหมนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ไม่มีควันขาวนะนะครับ เห็นไหมเครื่องสภาพโอเคเลยนะครับคันนี้ก็ว่าเครื่องดีนะครับ เข้าศูนย์เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ก็สภาพดูนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ นี่นะครับ ขอโทษนะครับครับอ่า ดูนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับน็อตอะไรต่างๆนะครับ ดูนะครับสตาร์ทขึ้นมาใหม่ๆยังไม่มีดันไม่มีไอนะเห็นไหมนะครับอีสุนะ ครับแต่ถ้ามันร้อนแล้วมันมีก็เป็นเรื่องธรรมดานะอีสุมีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้อีสุเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เครื่องโอเคนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบฝาขาวนะครับ ไม่ใช่ฝาทองนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ คานหน้านะครับ เป็นสภาพของเดิมโรงงานแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะครับแผ่นหมุดเม็ดอาร์คนะครับ ของเดิมแท้นะครับ แก้มซ้ายขวาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้มี เอ บี เอส ด้วยนะครับน็อตฝานะครับ มีการขยับเขยื้อนเล็กน้อยทำสีมาแผ่นกันความร้อนของเดิมฝากระโปรงของเดิมโรงงานนะครับ ทุกอย่างนะครับ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานนะเคยทำสีมาก็จริงแต่เป็นสภาพเดิมนะครับ ฝาเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับหม้อน้ำสว่าเป็นสีเขียวสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยหม้อน้ำนะครับ นะครับนี่นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับไล่ระบบน้ำยาหล่อเย็นนะครับเรียบร้อยหมดเลยนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับมาดูนะครับผมจะให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับว่ามีควันขึ้นไหมมีอะไรไหมนะครับดูนะ มีแต่ฝุ่นดำนะครับนี่ ฟังเสียง ดูนะครับดูนะครับเห็นไหม ให้ลูกค้าได้ดูเลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับสวยเครื่องดีนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับราคาก็ถามว่าพอฟังไหมนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูส่วนเรื่องราคาวันนี้ลดพิเศษนะครับคันนี้ลดราคาให้พิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตติด บี แอล ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคา สองแสนหกหมื่น ห้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับติดเครดิตติด บี แอล ดาว สองหมื่นห้าพัน ได้นะครับไปเลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ลูกค้าไม่ติดเครดิตติด ติด เค แอล ก็ดาว สองหมื่นห้าพัน ได้เหมือนกันค่างวดก็ประมาณอยู่ที่ ห้าหกพัน นะครับคันนี้ อ่า เดี๋ยวนะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหกพัน นะครับคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับก็สภาพถือว่าโอเคนะครับเครื่องนิ่มมากแอร์เย็นนะครับมีกล้องทุกอย่างนะครับสภาพเดิมนะครับราคาคันนี้นะครับก็ผมก็ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้ไหมต่อรองได้เล่มพร้อมโอนไหมพร้อมโอนบริการจัดส่งได้ทั่วไทยไหมจัดส่งได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูรถได้ Isuzu D-Max นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เล่มพร้อมโอน จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้นะครับบริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยสนใจโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเอ็ด สิบเอ็ด เครื่อง สองจุดห้า นะครับติดเครดิตติดบูโรตามเงื่อนไขไฟแนนซ์เอกสารครบ เอกสารได้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเอกสารถ้าลูกค้าเตรียมพร้อมเอกสารครบจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันแต่ถ้าเอกสารไม่มีลูกค้าอย่ามาโทษว่าพ่อค้าบอกว่าติดเครดิตออกได้ถ้าลูกค้ามีเอกสารยื่นผมก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับมีเอกสารครบ จัดให้คุณผ่านได้แน่นอนแต่ถ้าลูกค้าไม่มีเอกสารที่ว่าจะยืนยันให้ได้ ก็ไม่สามารถจัดให้ไฟแนนซ์ให้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับเอาพูดง่ายๆคือว่าไฟแนนซ์ขออะไรถ้าเราหาให้เขาได้เราก็ได้รถเหมือนกันนะครับผมก็เป็นแค่ตัวผ่านกลางของคือสื่อของไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับเราก็ จัดหารถให้ลูกค้านะครับ ถ้าซื้อเงินสดเราก็โอนเล่มให้ลูกค้าได้เลย แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เราก็หาบริไฟแนนซ์มาบริการให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เบอร์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านท่าน บริการจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติดบูโรโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนนะครับ ต่อไปก็จะมีการถ้าเกิดลูกค้าจะเซ็นไฟแนนซ์ต้องมีการโอนมัดจำไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าคนอื่นที่ว่าจะจองก็ต้องให้เสียเวลานะครับ เพราะว่าใครโอนมัดจำมาใครวางมัดจำมาก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ถ้ายังใครไม่ไม่ไม่กล้าโอนมัดจำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอคันต่อไปถ้ามั่นใจแล้วค่อยโอนมัดจำกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์แต่ก่อนจะโอนมัดจำนะครับ ก็ต้องวิดีโอคอลให้คุยให้เห็นหน้าเห็นตากันก่อนนะครับ อย่างคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมคอก็อย่างว่านะครับ ต้องวิดีโอคอลคุยให้เห็นกันนะครับ วันนี้ไม่มีคนจับกล้องให้ก็ขออภัยด้วย ลูกค้าสนใจนะครับ ก็ค่อยโทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทสำหรับลูกค้าดาว สองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าดาวเยอะกว่านั้นก็ค่างวดก็จะถูกลงนะครับ อันนี้ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหก พันนะครับ ก็ เจ็ดสิบสองถึงแปดสิบสี่ งวดขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรศัพท์โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ รอคลิปติดตามต่อไปนะครับ คลิปวันหน้าจะเอาลงคันไหนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ